คลิปนี้นะคะไม่ใช่ Trick and Tip แล้วนะคะ แต่ว่ามาบอกเทคนิคละกันนะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ คลิปการสอนคลิปการพูดให้ความรู้ต่างๆนะคะ อัดวิดีโอนะคะจากกล้อง iPhone ยังไงนะคะ ให้หน้าชัดนะคะ อันนี้อ้อมขออนุญาตเน้น iPhone เนอะเพราะว่าหลายคนจะทราบกิตติศัพท์ของ iPhone แล้วนะคะ ว่าตัวของ iPhone เนี่ยมีกิตติศัพท์ว่าหน้าเนี่ยจะสดมากๆเลยนะคะ หน้าจริงเด๊ะๆเลยนะคะ แต่ทีนี้อ้อมใช้ iPhone อย่างเดียวเลย ไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันอื่นด้วยนะคะ ใช้กล้อง iPhone แบบเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะทำให้หน้านะคะสามารถที่จะดูเนียนดูชัดขึ้นนะคะ เนียนแต่ชัดนะเนียนแล้วไม่เบลอนะคะ และฉากหลังนะคะละลายสังเกตดอกไม้เห็นไหมคะ สังเกตดอกไม้กับริ้ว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 ผนังอ้อมนะคะ กับตัวอ้อม Click Class ด้านบนเห็นไหมคะ มันค่อนข้างที่จะละลาย อันนี้อันนี้หลอดไฟเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นไหมคะว่ามันละลายเนาะเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เขาเรียกนะคะโฟกัสที่มุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วฉากหลังละลายยิ่งอ้อมเข้ามาใกล้เห็นไหมคะ ฉากหลังก็ยิ่งละลายเข้าไปนะคะ เพราะว่ามัน auto focus อยู่ที่ส่วนของใบหน้าของอ้อมนั่นเองนะคะ วิธีการนะคะสำหรับคนที่มี iPhone นะคะทำตามนี้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณจะถ่ายคลิปออกมาได้สวยชัดเป๊ะเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่มารูปกล้องเลยนะคะของ iPhone เนาะไปที่รูปกล้องจิ้มเปิดเลยนะคะนี่พอเปิดกล้องมานะคะ อันนี้อ้อมก็ปรับนะคะ มุมด้านล่างนะคะปึ๊บปรับเป็นกล้องหน้านะคะ แบบนี้ตึ้งดึงกลับมาแล้วนะคะอ่ามาดูอ้อมกล้องหน้านะคะ คราวนี้นะคะ อ้อมยังไม่ได้ปรับโฟกัสหรือปรับอะไรเลยนะคะ สังเกตหน้าจออ้อมดีๆเนาะเนี่ยมันเป็นที่ photo ใช่ไหมคะ อ้อมก็เลื่อนตึ๊กไปที่วิดีโอนะคะย่างนะคะ อ้อมเราต้องเลื่อนไปที่ Cinematic นะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะพอเริ่มเลื่อนไปที่ Cinematic เห็นไหมคะว่าฉากหลังเนี่ยเราเริ่มละลายแล้วนะคะพอฉากหลังเริ่มละลายนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ตรงนี้คลิกที่ตัว F นะคะนี่ตัวนี้ตัว F นะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็จะอยู่ที่กึ่งกลางให้นะคะ เขาปรับเป็นกึ่งกลางให้โดยอัตโนมัติเนาะอ้อมก็เลื่อนแต่ดึงแต่ดึงนี่มาเลยมาที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เลย ละลายฉากหลังมันให้แบบเต็มที่นะคะ จิ้มกดหน้าตัวเองให้มัน auto focus ที่หน้าอ่าคราวนี้มันจะต้องโฟกัสที่หน้าและ auto lock และไว้ที่หน้านะคะ ฉากหลังเป็นไง โอ้โหละลายสมใจไหมสวยเนาะน่ะคราวนี้อีกอันนึงนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นคำว่า เอช ดี นะคะอ้อมจิ้มนะคะ เปลี่ยนเป็น โฟร์ เค ให้มันชัดขึ้นนะคะ ระยะ F นะคะ ระยะโฟกัสเนี่ยก็อยู่ที่เดิมนะคะ สองจุดศูนย์ เหมือนเดิม คราวนี้ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ้ยหน้ายังไม่ค่อยใสเลยนะคะ ยังไม่ค่อยชัดเลยนะคะ จิ้มด้านบนนะคะนี่อ่ะจิ้มด้านบนนะคะ ตรงนี้พอ auto focus นะคะ มันสามารถนะคะที่จะปรับอ่าดึงขึ้นมานะคะ ตัวนี้ นี่ อ่า นี่ ปรับความสว่างความเข้มนะคะ ของหน้าเราได้ ให้มันมืดขึ้นหรือให้มันสว่างขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ เราก็ดูนะคะ แล้วก็จิ้มไว้ที่หน้าเนาะให้มัน auto lock นี่แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตึ้งจิ้มกลับมานะคะ คราวนี้นะคะเราก็กดนะคะ ปุ่มตรงกลางสีแดงนะคะ อัดวิดีโอได้เลยนะคะ เทคนิคมีแค่นี้เองนะคะ เพื่อให้ฉากหลังมันละลายนะคะ แล้วก็ auto focus ที่หน้าของเราเห็นไหมคะ ถ้าอ้อมเข้ามาใกล้ปุ๊บฉากหลังแบบละลายละลายแบบหยดย้อยเลยนะคะะไปปรับใช้กันดูนะคะ ในรูปแบบนี้นะคะสำหรับการสาวกของ iPhone เนาะจะได้มีคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ความคมชัดนะคะ แล้วก็ฉากหลังละลายเหมือนเราใช้กล้องนะคะ ดี เอส แอล อาร์ แพงๆได้เลยด้วย